สรรค์หญิงยอดเยี่ยม ซึ่งมีผู้ถูกเสนอรายชื่อนะคะ เข้าชิงดังนี้ค่ะ
ครับ
รางวัลเพลงอมตะรังสรรค์หญิงยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
สิบหกย่อนย่อนอย่าหลอกล้อนน้องเลยพี่จ๋า
ลูกตาลอาสยามเพลงสิบหกหย่อนหย่อน
เห็นใจ คนบ้านนา จงเมตตาคนจนปรา
คำร้องทำนองชายเมืองสิงห์ นักร้องต้นฉบับดวงใจเมืองสิงห์
ยังอ่อนไหวนะ อกหักตรอมแล้วซ่อมไม่ไหวฝน ก็พรมซ้ำลม ก็หนาว
เปาวลีพรพิมล
คิดสาวเปลี่ยวใจ
เพลงฝนหนาวสาวครวญ คำร้องทำนองพิพัฒน์บริบูรณ์นักร้องต้นฉบับผ่องศรีวรนุช
ลงมา ท้องฟ้า คงมัวและมืดไป
และขอเชิญครับคุณเบียร์นะฮะ V Music ครับเป็นผู้เชิญรางวัลครับและขอเชิญคุณนุชวิลาวันอาสยามครับเป็นผู้เชิญดอกไม้ด้วยครับ
ค่ะและขอขอเรียนเชิญแม่ผ่องนะคะแม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
เห็นแต่ละคนนะครับแต่ละท่านนะฮะที่ถูกเสนอเข้าชิงนะครับเห็นรายชื่อแล้วต้องบอกว่า
ตัดสินใจตัดสินยากตัดสินยากจริงๆนะคะ
ตัดสินใจ ยากมากครับ
นี่ แม่ผ่องยังแข็งแรงนะคะแม่ผ่องของเรานะคะ
ครับ และตอนนี้นะครับรายชื่อผู้ได้รับรางวัลอยู่ในมือผมนี้แล้วด้วยนะครับ
อืม ลุ้นกันค่ะ
เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบสาม ประเภทเพลงไทยลูกทุ่งสาขาเพลงอมตะรังสรรค์หญิงยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณเปาวลีพรพิมลครับกับเพลงฝนหนาวสาวครวญครับต้นฉบับครับคุณแม่ผ่องนะผ่องศรีวรนุชเลยครับที่เป็นผู้มอบรางวัลในวันนี้ด้วย
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะขอบพระคุณแม่ผ่องศรีวรนุชนะคะ คุณนุชวิลาวันเอาสยามและคุณเบียร์จากวีมิวสิกนะคะ เชิญคุณปวลีนะคะ แสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับผลงานเพลงนะคะ ก็ขอบคุณทางคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ครั้งที่ สิบสาม แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ได้ ให้เปาได้มีโอกาส มีโอกาสเข้าชิงในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ และที่สำคัญ ยังไม่เคยได้ขออนุญาตนะคะ แล้วก็บอกเอ่อทาง ครูเพลงที่เปาได้นำมาร้องเพลงในอัลบั้มเพลงแม่ชอบนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณแม่ฟองศรีวรนุชนะคะ พี่ศิรินทานิยากรด้วย เพราะว่าอัลบั้มนี้นี่นำบทเพลงหลายๆบทเพลงมาร้องด้วยกันนะคะ ก็ขออนุญาตไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็เพลงฝนหนาวสาวครวญที่ได้ในวันนี้ก็เป็นเพลงของคุณแม่พองศรีก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากๆขาสั่นมาก นะคะ ก็ขอบคุณทางคุณพ่อชลธีด้วยนะคะ ที่ ในอัลบั้มนี้นำมาหลายบทเพลงด้วยกัน <laughs> นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นการสืบสานความเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆตรงนี้นะคะ
ต้องบอกว่าจากยุคสู่อีกยุคเลยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะมาถึงรางวัล